ค่ะวันนี้เป็นการคัดตัวนักแสดงโครงการพัฒนาทักษะนาฏศิลป์นะคะ คัดตัวเพื่อที่จะแยกกลุ่มแยกเซตนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการนัดหมายซ้อมทั้งกลางวันและเย็นอีกต่อไปนะคะ กระบวนการคัดตัวนะคะ มีดังต่อไปนี้เด็กๆทำเองนะคะ คุณครูไม่เกี่ยวนะอ้าวพร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว เริ่ม 3 4 ตรง 3 4 ประนมมือ 3 4 ไหว้ 3 4 นิ่ง 3 4 ค่อยเงย 3 4 วาง แล้วต้องทดสอบการขับร้องเองด้วยนะคะ 3 4 ป้าย ยามกลางคืนเดือนหงายร้องเอง ร้องดังๆ เก่งมากค่ะ 3 4 ตรง 3 4 ประนมมือ 3 4 ไหว้ 3 4 นิ่ง 3 4 ค่อยๆเงย ยิ้มสวยๆ 3 4 ตรง สั่งเองนักแสดง ซ้ายหัน นักแสดงทั้งหมดซ้ายหันสั่งเอง 1มองตรงไหนคะ มองจุดเดียวกันนะคะ คราวนี้นักแสดง แถวตรง เตรียมตัวนั่งนะคะ แล้วก็กราบผู้ชมนะคะ นักแสดงทั้งหมด หันหน้ามา นักแสดงทั้งหมดนั่ง 1 2 3 4 นักแสดงทั้งหมดทำความเคารพตรง กราบ 1 2 3 4 เงยหน้า แล้วก็ยิ้มใส่กล้องจืด แล้วกล่าวคำว่า ขอบ คุณครูจะสัมภาษณ์นะคะ วันนี้รู้สึกยังไงคะ
วันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ
มั่นใจมากขึ้นไหมคะ แม่นยำมากขึ้นไหมคะขอผู้ชายบ้างค่ะสัมภาษณ์ค่ะรู้สึกยังไงคะ ดีขึ้นนะครับมั่นใจไหมเยี่ยมแต่ก่อนหนูทำได้ไหมลูก เชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่เข้ามาสมัครเข้าโครงการไหมครับ ว่าเลยบอกเลย มาเข้าโครงการครับมาเข้าโครงการด้วยกัน ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่าง
สุดท้ายคุณครูจะให้กินอะไรสตรอเบอรี่นะคะเย้ ไหนใครอยากจะกินสตรอเบอรี่บ้าง คุณครูสั่งแล้วนะคะและเดี๋ยวเราก็จะต้อง จบโครงการค่อยคืนโจงกระเบนใช่ไหมคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตาม YouTube พวกเราค่ะบ๊ายบายค่ะ เย้ โอเคค่ะ